Just give me a reason to keep my we heart beating. construction building right here in my arms. Construction <coughs> building. New construction <coughs> options. Construction complete. Oh. New construction, oh. construction options. ]まあ options. <coughs> building. New rally point established. มันหน่วงๆนะภาพภาพมันหน่วงๆไม่รู้ว่าหน่วงที่คอมเราหรือหน่วงที่คอมเขาเดี๋ยวดูรอบหน้าแล้วกันถ้าเกิดรอบหน้าผมไม่หน่วงก็แสดงว่าคอมเขานั่นแหละแต่ต้องเล่นกับคนอื่นนะเล่นกับคนเดิมนี่ไม่รู้หรอก เอาเอาวอาฮัลโหลเอลเอามากระาย,ยครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรป้องเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดรอบนี้มันหน่วงมากๆก็อาจจะไม่เอาลงแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ทำคอนเทนต์ได้ก็จะเอาลงอยู่ดี คอนเทนต์ต้องมาครับยูนิต2ยตรอส์อมา4ตัวดักทางต้องสร้างนี่ก่อนเดี๋ยวกันเล่งแคนนันเอ้ยไม่ใช่แคนนันเอากาน์เล็งแขงไปยละไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช่าๆกันอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเนี่ยอาเป็นุนูงเลย ลุยลุยสปอมไฟออฟอนโทรลเร็ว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 ไม่นะครับไม่นะเฮ้ยอันนี้เฉียดรอตัวนู้นตัวนู้ออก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 ไม่ตายไม่ตายมามามาต่อมาเตรียมเตรียมจันยิงเตรียมกันยิงใส่เลยครับจัดมันจัดมันจัดมันโอ้ยการลิงกันนั่นการลิงกันนั่นเอาไม่อยู่เออแตกไปไปลุย เออแต่งมันไม่นะอย่าไปยุ่งกับกูออกไปไกลถอยให้หา่างอย่าไม่ยุ่งกับกูนะเออจบหมดปัญหาเรื่องการป้องกันตายตายสามว่าตายเรียบร้อย,ย,ย,ยหมดเออว่าตรงนี้ตรงนี้ ดักไว้ให้หมดเลยออมไม่ได้แล้วขึ้นไปเฮ้ยเลือนิดนึงเฮ้ยลงใจ <รอ S 1> หมดแล้วมึงเนี่ยเล็โตัวโรยเลยจัดครับจัดครับจัดมาครับจัดมาเลยจัดมาเลยกระดิ๊บ <ไป S 1> กระดิ๊บเข้าไปกระดิ๊บกระดิ๊บเข้าไป<ว>เออ เออถึงหมดเกมแล้วจบ Let's go จบ GI GI ยิงแต่ GI กันเลยเรียบร้อยเออ Art of Rush อย่างนั้นเหรอดูสิรอบนี้เป็นไงเออไม่นวงไม่นวงไม่ใช่ความเราแล้วไงตอไปทางซ้ายก่อนนะ เพชรอยู่ฝั่งซ้ายไปดูก่อนนะอาจจะไม่ต้องรีบดูก่อนว่าฝ่ายสงครามจะเล่นยังไง m ูก i c น <Getting> ready. อ้าว <is> ไม่มีให้ยึดเดี๋ยวก่อนต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนเปิดไม่สุดตรงนี้หนึ่งที่มันจะมีสามที่ให้ยึดแบบนี้ตรงนี้หนึ่งที่มีสองคนอีกเตรียมย้ายฐานมาข้างบนลงไปด่วน Structure Construction complete. New construction options. Building. Yeah, 여기, uh, wing, off, wing, off, wing. Mm hmm. From off, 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 Into เอยดูจอตลอดเวลา้วคนนี้มองกอนเดี๋ยวหาากันมาผมอยู่ไหนนี่นี่นี่ผมนี่มามามาเปิดเปิดเปิเปิดฮ้ยเสียงโลดคนไม่นะนจะทำนี้กัเราไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดิเดคิดดิเอาิดดิลืมไปมีสไนเปอร์ โอ้ไม่ใช่อิจินเนียโอเคดีไปดีอยู่ดีอยู่มาแค่แค่ที่ไอรัสเสร็จเพื่เป็นไรมาแล้วที่ไอรัสอาร์ตออฟลัสเหรอครับผมมาอาร์ตออฟลัสใช่ไหมสไนเปอร์เตรียมเก็บงานเลยเก็บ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 สไนเปอร์เก็บงานเก็บงานพิลพิล เออรับมาใช่ไหมจะเอานี่กับผมเหรอมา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 เอากัารนี้เหรอฮะมันต้องเจอมาสไนเปอร์ลงมาการี่ไอ้เธอไม่เป็นไรผมมีสไนเปอร์เร็วเร็วเร็วบอนจะขึ้นก่อนจะขึ้นเร็วเร็วทันไม่ทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันไม่ทันจบ ายบายิงครับยิงดักครับเอาดิเอาดิขอเล่นรถแรกก่อนเลยแล้วกันนะเออ,เอ,อรัสกันอะฮะเอางี้ใช่ไหมครับ <laughs> เราคงจะไม่โดนรัสอีกนะ <laughs> อะไรเนะี่ยสามสองสามรอบรอบนี้ผม<ง>ไม่โดนนะ นุนหวันเนี่ยเออไม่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 โอเคโอเคอยู่เปิดครับเปิดชิ้นนี้ลงางล่างเปิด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 เมาเข้าฝั่งนี้ตรงนี้ปลอดภัยนะ เอามาไป <Yes, sir. S 1> คุ้มกันน,นิดนึงลงมาดูข้างล่างโอเคยึดได้ไปปลอดภัยหายห่วง <Technical S 1> ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งซ้ายโอ้หมาวิ่งเดินไปทางนน้นแล้วฝั <Un ique. S 1> ่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ <Ready. S 1> โดนเซตีิการยิงไปแล้วตรงนั้นยังไม่ได้ยึดสวย ่อนไปตรงนูน ah, งน้นตัวนี้วิ่งเปิดวางมาไม่ไม่อย่ากัดผมเป็นวิ่งยาวๆอุ้ยเกือบเกือบเกือบไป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 เรียบร้อยเห็นหมดชัดเจนทุกอย่างกัดกัดกัดได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออไม่ได้ได้สิคร we ับได้ได้ตัวน uh, ึงตัวนึงตัวนี้เออเลิตาย

อย่านะอย่านะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมานะเแปลกไอ้คนนั้นเอามาคุยเฉยม้งเอาแวงกันเลยเห็นแปลกนี่คือเราต้องระวงไว้ก่อนเลยที่ปั๊บเออวอ้แป็กสองรัสโบ้แปกน่าจะทำเพิ่มอีกเป็นสามนะมั้งแล้วเดี๋ยวพอได้ จำนวนหนึ่งก็เข้ามาบุกเราเลยทีเดียวตาย <Unit ready. S 1> เขาองค์กลับให้ผมขึ้นไปนถแถบแรงเดี๋ยวคอยๆ <Unit ready. S 1> เอากระดิกใจกันไว้ <New ready. S 1> ที่สุดมายังยงัยงยังยังก็่ายน้อยก็อยู่ yep. เหมือนเขาไม่มีเงินนะตอนเนี้ย <May be S 1> เขายังไม่ขึ้นออร์ิฟนารีข้างบนนั่นเลย ง, <c oughs> งั้นก,ก <c oughs> ็ลุยเก็บเออตายโดนซิวยิงเก็บเก็บไปหมดยูเน็ตเลยเออเก็บมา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 เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วร้แล้เทีกันมาก่อนมาก่อนกลับมาที่เดิมเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้มาแล้วเอาหอนรถซิวรถซิวรถซิวเสถานการยิงยิงแอฟีโอเคสวยสบาด เอ้ยจัดจัดก่อนจัดก่อนดิไปลูกลูกโอ้แตกแตหมดแตกหมดเร็วเร็าถลถุกละหนีล้หนีลไปไปกลับกลัไปแล้วมาอยู่แล้วโอ้ยอยู่แค่อยู่สามคน เราเหลือแล้วโค้นนั่นไงจบแล้วเาอเาบ้างดิ